กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
กรอบเนี่ยเรากะว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสอง นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่าแสน หกหมื่นล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยมีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับเราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมาทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยันเพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้ เป็นระบบเป็นระบบ payment system ใหม่ในระบบ wallet ครับมีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลอยู่ข้างหลัง ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ผู้สูงอายุ สองแสน รายที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด่วนเลยค่ะ วันสุดท้ายที่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรับเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีได้ คือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินสิทธิการรับเงินของท่านได้ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ และจากนั้นค่ะทางรัฐบาลนะคะจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน รอบแรกนะคะคุณผู้ชมเป็นการโอนเงินซ้ำในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ในกรณีที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกนี้ค่ะ จะมีการโอนจ่ายซ้ำอีกเพียงสองรอบเท่านั้นค่ะ คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ ยังไม่ได้รับสิทธิ์รีบผูกพร้อมเพย์ด่วนเลยนะคะ ได้รับสิทธิ์กันแล้วก็อย่าลืมรักษาสิทธิ์กันด้วยนะคะ
ของเงินหมื่นเฟสสอง หลายท่านก็ถามกันเยอะครับบอกว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด มกราคมท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมไม่อยากเรียกว่าเงินผู้สูงวัยนะฮะผมยังมีความเชื่อว่าคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยยังแข็งแรงใช่ไหมครับ หลายท่านบอกใช่จิรายุฉันยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ยยังไปเตะฟุตบอลยังไปเดินตลาดยังขี่จักรยานโน่นนี่นั่นไม่เป็นไรครับเพราะกลุ่มคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ผมเรียกว่า หกสิบ plus หรือว่า หกสิบ บวกเนี่ยนะหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหบางท่านก็ เก้าสิบ ปีบางท่านก็ แปดสิบห้า บางท่านแตะร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีก็แตกต่างกันไปเงินหมื่นเฟสสองครับมีการโอนเงินให้กับ ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยประมาณสักสามล้านคน ปรากฏว่า สองสาม วันที่ผ่านมาครับทางกระทรวงการคลังก็รายงานเข้ามานะครับบอกว่าการโอนครั้งแรกเนี่ยได้ไปประมาณสักสองล้านกว่าบัญชี หมายความว่ายังเหลืออีกประมาณเกือบหนึ่งล้านบัญชี ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินหมื่นเฟสสองให้กับ หกสิบ plus หรือว่าผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับในวันที่ ยี่สิบแปด นี่เดือนอะไรฮะกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หนึ่งครั้ง จากนั้นครับ ยี่สิบแปด มีนาคมครั้งที่สอง จากนั้นครับ ยี่สิบแปด เมษายนครั้งที่สาม หมายความว่ารัฐบาลจะโอนซ้ำแต่ไม่ได้โอนเบิ้ลนะฮะโอนซ้ำนะครับให้กับ คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยสามครั้ง จากนั้นเมื่อปิดจ็อบเรียบร้อยครับเราจะมาดูตัวเลขท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่าคนหกโทษครับคนหกสิบปีขึ้นไปที่มีอยู่ประมาณสามล้านเนี่ยนะครับตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่สมมุตินะครับสมมุติสมมุติสมมุติว่า เหลือประมาณสักหนึ่งแสนคนกระทรวงการคลังก็จะไปดูครับว่าในหนึ่งแสนคนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่ามีใครแบบไหนอย่างไรบ้างเช่นเจตจำนงฉันไม่รับก็ไม่ว่ากันแต่เจตจำนงอยากรับแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ค่อยถนัดกับการโหลดเข้าไปในแอปทางรัฐอันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะเตรียมการแล้วก็หารือกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองท่านพบกับผมครับแล้วก็พูดคุยกันบอกว่าหลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจะทราบแล้วล่ะว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าบอกโอ้ยไม่รู้จักวันๆก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้วผมก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันหน่อยช่วยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาไม่ถนัดหน่อยเพราะฉะนั้นย้ำนะครับ เงินหมื่นเฟสสองไม่ต้องห่วงครับหลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนรัฐบาลจะสรุปอีกครั้งให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ